สวัสดีครับ ผมนายณชนนท์พรสิริเนตรมหกทับสามเลขที่สามเอ็ดมาจากกลุ่มแถบ asteroid belt นะครับ เป็นแถบดาวเคราะห์น้อย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Magic Box แถบดาวเคราะห์น้อยนะครับ อันนี้คือหน้าแรก
ไม่เจ๋งเลย
หน้าที่สองเป็นเนื้อหาหรือความหมายของแถบดาวเคราะห์น้อยนะครับ หน้าที่สามเป็นดาวซีเรสซึ่งเป็นดาวเคราะห์แคระดวงเพียงดวงเดียวที่อยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อย อันนี้เป็นองค์ประกอบพื้นฐานนะครับ
ยอดเขา
อันนี้เป็นลักษณะของแถบดาวเคราะห์น้อย
ยอดวิวเท่าไหร่ เออคนเดียวก็จบแล้ว
อันนี้เป็นการแตกสลายที่ทำให้เกิดฝุ่นเศษฝุ่นละอองขึ้น ซึ่งกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดแสงในแนวจักรราศีนะครับ
ช่วยกันดูเลย ช่วยกันดูพวกเราทั้งนั้นแหละ พวกเราทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม ห้องกูไม่เห็น ห้องกู present รอบนึงแล้วอยู่ดีไม่
แล้วก็อันนี้เป็น
ไม่กูเพิ่งมาสั่ง magic box กูต้องทำ
เอ่อ
magic เพิ่มอีกไม่งั้นกูทำอันนั้นจบแล้วอะ
เป็นยานยานอวกาศลำแรกที่ไปสำรวจดาว
วันนี้แค่จบแล้วเนี่ยเช็คแค่นี้ แค่นี้กูสอบแบบ
แถบดาวเคราะห์น้อย
กูได้ไปสามข้อจากยี่สิบข้อ
ครับ